อาจารย์เอตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญานะครับ วันนี้ก็คือวันอังคารที่ 4 มกราคมปี 2565 นะครับผม หัวข้อธรรมะที่ผู้ได้ฟังวันนี้นะครับผมตั้งชื่อว่าแบบนี้นะครับท่านผู้เจริญครับมาดูกันนะครับ ตั้งแต่เกิดจนตายมีแต่ธรรมชาติตระหนักรู้ถึงธรรมชาติเท่านั้น ถ้าใครตระหนักรู้ตรงนี้ได้จะบรรลุอรหันต์ทันที ท่านผู้เจริญครับให้ดูอันหนึ่งขออ่านให้ฟังหน่อยนะครับผม อังคาร 4 มกราคม 2565 เรียนท่านผู้เจริญ คำสมมุติหยาบคายต่างๆที่ผมได้พูดไว้ในหลายๆวิดีโอ เป้าหมายผมต้องการจะสอนท่านให้เกิดปัญญา ท่านอย่ายึดมั่นกับคำเหล่านี้ถ้าท่านก้าวข้ามได้ท่านจะบรรลุอรหันต์ทันที ความหมายของภาษาสมมุติมิได้มีอยู่จริงมันเป็นเพียงความเชื่อในความคิด นะครับ สวยมากนะครับผมทิวทัศน์ที่เห็นในจอ กราบขอเข้ามาด้วยความรักและเมตตานะครับผมที่ผมพูดคำสบถหยาบคายไว้มากมายเหตุผลเพื่อต้องการสอนท่าน หัวข้อธรรมะวันนี้ ตรงประเด็นเอากันง่ายๆผมตั้งชื่ออย่างนี้นะ ตั้งแต่เกิดจนตาย มีแต่ธรรมชาติตระหนักรู้ถึงธรรมชาติเท่านั้น นะครับผม ไม่ได้มีเรื่องสมมุติปรุงแต่งให้รู้อะไรเลย แต่ภาษาสมมติปรุงแต่งก็คือตัวกระตุกจิตกระชากใจกระตุ้นอารมณ์ให้เกิดความรู้สึกอย่างนั้นในความรู้สึกนึกคิด ท่านผู้เจริญครับ ผมว่ามันก็ใช่นะ นมเด้งดึง เด้งดึง ยิ้มสวยนะ ถุงเท้าเท่ ภูมิกับเขาสอนให้ผมหัดยิ้มอยู่ต้องนาน นะ เท่มาก นะหน้าท้องแบนนมตั้งเด้งดึง เปรียบแปร่ไข่ตรงนริดนริดไข่ห้อยตรงไข่ตรงในกางเกงลุงจ๋าลุงอะไรตุงตุงอยู่ในกางเกงป้าจ๋าป้าอะไรมันอ้าอยู่ในผ้าถุง <laughs> สมัยเด็กๆผมจำได้ผมเคยร้องเพลงนี้ก็คือแปลว่าลุงจ๋าลุงควยมันตุงอยู่ในกางเกงป้าจ๋าป้าหีมันอ้าอยู่ในผ้าถุงบอกแล้วไม่เชื่อใครข้ามได้บรรลุอรหันต์ ท่านผู้เจริญครับ ผมกำลังจะบอกคุณง่ายๆคือว่าคงไม่น่าจะเกิน20 นาที ความหมายของภาษาสมมติเนี่ยถึงแม้ว่ามันไม่มีอยู่จริงแต่มันกระตุ้นให้เกิดความคิดปรุงแต่ง การปฏิบัติธรรมหัวใจคือหนึ่ง รู้ถึงความคิดปรุงแต่งรู้ถึงอารมณ์แค่นั้นเองอย่าไปพยายามที่จะใช้ความคิดปรุงแต่งไปปฏิบัติดูจิต ดูกายดูจิตดูกาย นะดูใจ ให้มันรู้แบบไม่เผลอไม่หลงไม่ได้ครับผม คุณอย่าไปทำสมาธิเพื่อให้มันเข้าถึงอะไรแล้วเอาผลของสมาธิไปละกิเลส คุณอย่าไปฝึกสติอย่าไปเจริญสติเพื่อหวังว่ามันจะได้ผลอะไรจากการเดินจงกรมแล้วเอาสิ่งนั้นไปดับกิเลสไม่ได้ เวลานี้ มันมีแต่เนื้อหาในความคิดเนี่ยมันคุกรุ่นตลอดเวลาตั้งแต่คุณอยู่ในครรภ์มารดาแล้ว ธรรมะมันคือตรงนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับตรงนี้ดังนั้นจะบอกว่า เรามีตัวตนหรือไม่มีตัวตนก็พูดกันไปมันเป็นเพียงภาษาสมมติในความคิดปรุงแต่ง ผมพูดได้ชัดเจนไหมฮะ อย่าไปทำอะไรกับอะไรเลยความคิดเนี่ยเพราะคุณไม่พยายามเข้าใจเรื่องความคิดท่านผู้เจริญ พยายามเปิดใจรับฟังหน่อยท่านจะไปนั่งสมาธิเพื่ออะไร นั่งมา10 ปีไม่เคยได้อะไร ท่านหวังผลจากสมาธิที่จะได้อารมณ์ฌานอย่างนั้นอย่างนี้ ไปเก็บไว้ไหนก็ไม่รู้เพราะทุกอย่างมันไม่เที่ยงมันไม่คงที่ผ่านแล้วก็ผ่านไปมันเกิดขึ้นให้รับรู้แล้วผ่านไป สติสตังมันเกิดขึ้นให้รับรู้แล้วก็ผ่านไปไม่มีใครเป็นเจ้าของ แต่ที่แน่ๆคือผมยืมภาษาปากมาพูดก็คือว่า ตั้งแต่เกิดจนตาย มีแต่เนื้อหาต่างๆเกิดขึ้นในความคิดปรุงแต่งมากมาย เนื้อหาในความคิดเหล่านั้นไม่ใช่เรื่องความสุขความทุกข์ ไม่มีสมมุติเลย ถ้าเอาสมมุติไปใส่มันคงมีมากกว่าล้านล้านล้านความหมาย เข้าใจไหมฮะ ผมพูดได้ชัดเจนมากผมอยากฉุดช่วยคนให้บรรลุนิพพานกันได้เยอะก็คือว่า ถึงแม้ไม่บรรลุนิพพานธรรมะที่คุณจะสัมผัสได้ เวลาคุณไปนั่งสมาธิสิ่งที่เกิดขึ้นในสมาธินั่นไม่ใช่นั่นเป็นการปรุงแต่งจิตสิ่งที่เกิดขึ้นจากการเดินจงกรมก็เป็นการปรุงแต่งจิตสิ่งที่เกิดขึ้นจากการดูจิต แยกรูปแยกนามที่คุณพยายามไปทำทุกอย่างมันคือความปรุงแต่งที่เกิดขึ้นในความคิดแล้วเนื้อหาเหล่านั้นเนี่ยคุณไม่เคยตระหนักรู้ไม่เคยเอะใจถึงมันคุณมีแต่ตะบี้ตะบันสักกระเบือกพยายามจะทำอะไรบางอย่างเพื่อให้มันเข้าถึงในสิ่งที่คุณก็ไม่เคยเห็น เพียงแต่เคยได้ยินชื่อมาอย่าเข้าถึงชื่อเหล่านั้นนี่มันโง่เป็นควายควายควาย นะดอกทองช้างเย็ดจัดผายแต่หัวชาติหมาตายหาไปก็ตกนรก ง่ายๆครับเวลานี้มีแต่ปรากฏการณ์รอบตัวที่เกิดขึ้นให้รับรู้ทางทวารทั้งห้าคือตาหูจมูกลิ้นกายใจประมาณนั้น สิ่งเหล่านั้นไม่เคยมีชื่อเลย เราจะตั้งชื่อว่าเป็นรูปธรรมนามธรรม รูปธรรมคืออะไรก็ต้องเอาปากไปอธิบายนามธรรมคืออะไรก็ต้องใช้ภาษาอธิบายแต่ที่รู้นั้นคุณไม่ต้องการคำอธิบายกินส้มตำในปากก็ไม่ต้องการคำอธิบายกระทบอะไรก็ไม่ต้องการคำอธิบายว่าเป็นเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวท่านผู้เจริญครับ คุณลองดูแบบนี้นะครับผมให้คุณดู คอยเข้ามาใกล้ครับ เวลาคุณเจอข้อความแบบนี้มันกระตุ้นความคิดคุณให้เกิดอะไรขึ้นเพราะคุณเคยถูกสอนมานั่นแหละครับผมถึงแม้ว่าไอ้ข้อความเหล่านี้นะครับผมมันเป็นบัญญัติสมมติปรุงแต่งเราเชื่อชั่วคราวว่าเย็ดอึบเอา คุณรู้สึกไปเลยถ้าคุณตระหนักรู้ว่าอ๋อ ไอ้ความหมายของเย็ดอึบเอามันกระตุ้นคุณคุณเห็นมันนั่นคือธรรมชาติรู้ธรรมชาติไม่ได้แปลว่ามีตัวเราสิ่งที่เกิดขึ้นให้นี้นี่ก็คือธรรมชาตินี่คือธรรมชาติและสิ่งที่ปรากฏในความคิดก็เป็นธรรมชาติ สิ่งที่ปรากฏเกิดขึ้นในความคิดปรุงแต่งเป็นธรรมชาติที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของ ขณะเดียวกันเมื่อคุณเห็นคำอย่างนี้ อีดอกทองช้างเย็ดมันก็ไปเรียบร้อยแล้ว อีกคำหนึ่งนะ ไอสัตว์ชาติหมา เห็นไหมมันกระตุ้นคุณให้รู้สึกอะไรบางอย่างแล้วก็พอบอกอย่างนี้ <laughs> งวดต่อไป948หรือไม่ก็133หรือไม่ก็24วิ่ง6วิ่ง6อย่าวิ่งเร็วระวังจะหกล้ม นะครับผมพอบอกว่า ทางไปห้องน้ำ คุณอ่านแบบนี้ทางออก คุณรู้สึกเฉยๆนั่นก็คือคิดแล้วปรุงแต่งแล้วตรงนี้เห็นได้ยากนะอ่านว่าทางออกอ่านแล้วไม่รู้สึกอะไรนั่นคือปรุงไปแล้วเข้าใจว่าทางออกคืออะไร ทางไปห้องน้ำคืออะไรแต่พอเราบอกว่า งวดต่อไป948โอ้ย แม่งจะซื้อทันไหมวะเนี่ยฮะเฮ้ยตอนนี้มันเที่ยงแล้วนี่วะเดี๋ยวบ่ายสองมันออกแล้วเนี่ยฮะจะมีไหม948 133 24หรือวิ่ง6แต่พอบอกว่าเย็ดอึบเอานี่เป็นเรื่องเลยอีดอกทองช้างเย็ดชัดเจนไอสัตว์ชาติหมาชัดเจนแต่พอบอกว่า เห็นคำคำนี้แมวรู้ไหมว่าเห็นปุ๊บมันพาคุณวิ่งไปสู่ไอ้ภาพนี้ทันที แมว เห็นไหมฮะ เห็นหรือยังหรือพอได้ยินเสียงแบะแบะ แบะมันพาคุณไปหาไอ้นี่ทันที แต่อยากรู้ได้ไหมนี่คือธรรมชาติตระหนักถึงธรรมชาติ ขณะเดียวกันเมื่อคุณเห็นไอ้นี่ คุณเห็นตรงนี้คุณทำธรรมชาติรู้ธรรมชาติไอ้นี่เห็นตัวนี้มันจะไม่พาวิ่งไปหาคำคำนี้นะครับ แปลกไหมฮะ เวลาคุณเห็นคำคำนี้ความหมายคำนี้มันหลอกให้คุณคิดมันวิ่งไปหาไอ้ตัวนี้ทันทีเลย ตระหนักรู้ทันไหม แต่ทำนองเดียวกันเวลาเห็นไอ้ตัวนี้ จบเลยตระหนักรู้ไว้ว่ากำลังเห็นอะไรอยู่ พอเห็นตัวนี้ปุ๊บมันไม่เคยมีคำนี้โผล่มาในความคิดคุณว่ามันเป็นไอ้คำคำนี้ ท่านผู้เจริญครับผมพยายามช่วยคุณอย่างเยอะเต็มที่แล้วแต่คุณไม่เข้าใจคุณโง่เกินไป คุณไปนั่งสมาธิจะเอาหีควยอะไรไปเจริญสติเอาหีควยอะไรกันคุณไปดูจิตเอาส้นตีนอะไรกัน แยกรูปแยกนามเอาส้นตีนอะไรกันมันเป็นเพียงคำพูดจิตไม่เคยเห็นรูปนามไม่เคยเห็น ไปแยกจิตแยกสติแยกความคิดออกจากกัน มันไม่ได้เป็นชิ้นๆว่าไม่ใช่แปลว่าแม่งไปปอกทุเรียนเอาเปลือกออกมา เอาเนื้อออกมาเอาเม็ดออกมาหรือไปปอกเงาะเอาเปลือกเงาะมากองเอาเนื้อเงาะออกมากองเอาเม็ดในมากองไม่ใช่บ้าอย่างนี้ไอ้เหี้ย แม่งไปสอนแยกจิต แยกสติแยกความคิดแยกรูปแยกนามเพราะครูสอนแม่งไม่เป็นมวยสัตว์ ไม่ได้จบกิจไอ้เหี้ยพาลูกศิษย์ตกนรกกูพูดนี่อย่าโกรธกูไม่ได้ไอ้ชาติหมามึงมันโง่มึงไปเจอครูควายมึงรู้ไหม รูปกับนามเป็นเพียงคำพูดจิตสติความคิดเป็นเพียงคำพูดมองไม่เห็นแล้วมึงไปจับมันมากองมาแยกเพื่ออะไร ไอ้คนสอนมันก็แยกไม่ได้มันแค่อยากหาเหี้ยอะไรมาพูดให้มึงฟังอ่ะ มันสอนมึงไปดูจิตไอ้คนสอนน่ะมันเคยเห็นจิตแล้วไอ้เหี้ย ที่มึงเห็นเนี่ยเช่นมึงบอกว่าเนี่ยเป็นแมวไอ้เหี้ย ไอ้นี่ไม่ใช่แมวไอ้เหี้ย ไม่มีชื่อเรียกกูเรียกว่าธรรมชาตินี่คือธรรมชาติตระหนักรู้ถึงนี่ธรรมชาติตระหนักรู้ทางตา หูได้ยินเสียงแบ๊ะตระหนักรู้ทางหูเมียวก็ทางหู ดังนั้นไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่แมว เรียกว่าธรรมชาตินี่ก็ธรรมชาติไอ้จัดแล้วไปจิตได้ไงจิตมันมีตัวให้ดูเหรอเป็นดวงเหรอเห็นการเกิดดับเหรอ โง่งี่เง่า พี่เป็นคนขี้เยส ยาวใหญ่ปีเมมอยจกได้ปีเมมอยจกได้คุยยาวใหญ่เย็ดไม่เบื่อคุยยาวใหญ่เย็ดไม่เบื่อปีเมมอยจกได้ปีเมมอยจกได้แปลว่าแคมหีมันบิน เพราะโดนผัวมันเล็มๆกัดเอาเกือบโดนเม็ดแตก คุยยาวใหญ่เย็ดไม่เบื่อก็คืบ4 นิ้วเป็นไง กระตุกจิตกระชากใจถ้าฟังตรงนี้มันปรุงแต่งอารมณ์ดันรู้คิดขึ้นมาเป็นอรหันต์ทันที ท่านผู้เจริญครับ ไม่มีอะไรสอนหรอก คุณอย่าไปปฏิบัติทำปฏิบัติก็คือ อยู่อย่างนี้แหละครับ อยู่อย่างปกติอย่างนี้ คุณลองค่อยๆคิดตามผมนะ คุณไม่ต้องมาเป็นลูกศิษย์อาจารย์ Daeng guitar อยู่เงียบๆอยู่ของคุณเราไม่ต้องรู้จักกันเพียงแต่คุณมีโอกาสมาฟังผมคุณปฏิบัติมา30 ปีไม่เคยเจอหีควยเลยเจอแต่ความคิดปรุงแต่งเงียบเงียบอยู่ในความคิดเนื้อหาในความคิดไม่ได้มีชื่อเรียกแต่พออยากเอาอะไรไปใส่ตั้งชื่อได้อีก1 ล้านชื่อจริงไหมฮะ เลิกนั่งสมาธิเลิกเดินจงกรม เพราะทุกอย่างมันสำเร็จที่ความคิดปรุงแต่งมันเห็นนี่มันคิดไปเรียบร้อยแล้วการที่คุณเดินมาเนี่ย คุณเดินคุณหลบหลีกได้อย่างนี้คุณก็คิดคุณรู้แล้วคุณเดินมาผมบอกคุณหยิบจับยกอะไรเนี่ยนะทำไม คุณเจอแมวเนี่ยอย่างผมทำให้คุณดูเนี่ยฮะ ทำไมคุณไม่เอาเนี่ยไปคีบหางแมวขึ้นมาหรือว่าคุณเอามือไปจับแมวด้วยวิธีอะไรอย่างเงี้ย เคยสอนมาเยอะแล้วเรื่องเหล่านี้นะฮะเพราะไง เพราะเราไม่พยายามที่เข้าใจสิ่งเหล่านี้ผมเคยบอกท่านเอาไว้แล้วว่าไอ้หาเนี่ย เจอขวดครีม แล้วก็คว้าเพราะเราคิดแล้วว่าต้องจับอย่างนี้แล้วต้องกดอย่างนี้ครีมมาเราคงไม่จับขวดอย่างนี้นั่นเพราะเราคิด เราเดินอย่างนี้เพราะเราคิดเราต้องเดินอย่างนี้ เพราะเราคิดว่าควรจะเดินกันอย่างนี้ นะให้มันสุภาพไม่ใช่เดิน เก๊กเขาขอย คงไม่มีใครที่ว่าอยากเพราะเราทุกคนเดินตามธรรมชาติสุภาพเดินอย่างนี้ นะ คงไม่เดินเดินไป เอ๊ะเขาขอยตกกูดูตกกูอะไรไปทำเนี้ย ไม่มีใครทำหรือเดินเดินมาเจอม้านั่งอย่างนี้ มันขวางหน้าอยู่ เราก็ต้องหลบเลี้ยวมันอย่างนี้เพราะเราคิดไงเราเดินเราจะมองหาที่ว่างเพื่อเดินเราจะไม่เดินไปชนสิ่งกีดขวาง เพราะว่าแล้วเราก็จะไม่เดินท่าอย่างนี้เดินข้ามไปทำเหี้ยอะไรก็ไม่ทราบ ธรรมะผมเนี่ยมันง่ายนะแต่ควายโง่ๆมีเยอะมันเข้าใจไม่ได้แล้วมันจะด่าแม่ผม คุณนั่งสมาธิ มา30 ปีไม่เคยสงบต่อให้เป็นอาจารย์สอนเลยไม่ใช่กูอ่านไม่ออกไอ้เหี้ย นะ เจริญสติมา30 ปีเขาทำเหี้ยอะไรไม่ได้ก็อยากมีรูปแบบทำให้ดูดีแล้วเกิดมานะถือตัวถือตนยึดมั่นถือมั่นเพราะจะทะเลาะกัน เลิกออกสำนักมาทำเหี้ยอะไรไม่ได้ คลิปนี้จึงบอกว่า ตั้งแต่เกิดจนตาย มีแต่ธรรมชาติตระหนักรู้ถึงธรรมชาติเท่านั้น ถ้าใครตระหนักรู้ตรงนี้ได้จะบรรลุอรหันต์ทันที มันมีทุกขณะจิตเพราะอะไรเพราะความคิดมันเกิดทียิบมันเหมือนกับว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปภายในเวลาวินาทีเดียว เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปภายในขณะจิตเลย มันเร็วมากแต่ไม่ต้องไปหาความเร็วหรอกไอ้นี่ก็เอาปากพูดให้ฟังสรุปง่ายๆคือว่าหนึ่ง ความหมายของภาษาต่างๆเนี่ย ถูกสอนมามันกระตุ้นให้เราคิดให้ค่าให้ความหมาย และเกิดปรุงแต่งให้อารมณ์ต่างๆเกิดขึ้นเกิดเป็นความรัก ความสุขความทุกข์ความโกรธ ให้ดูนี่ยัง โอ้เสื้อสวยมากเกือบลืม เท่มากยี่ห้ออะไรไม่บอกนมเด้งดึงนะตรงนี้สวยนะโลโก้เขาเท่มากเลยอ่ะ ก็จะได้เนี่ยเดินตลาดนัดมา 8-9 ตลาดนัดเลยนะครับผมท้ายไปเจอตลาดนัดสุดท้ายเหลือตัวเดียวพอดีนะครับ ผมใส่ได้คุณนายกระโดดคว้าเลยผมกระโดดล็อกคอเลยครับผมคุณนายจ่ายสตรัง เท่นะ เท่มากเลยนมดิ่ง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 ตรงนี้ก็เท่นะไอ้ตรงนี้แบนตรงนี้ห้อย เห็นไหมผมพูดอะไรไปเนี่ย มันก็กระตุกจิตกระชากความคิดตลอดเวลา มันง่ายๆแค่นี้กระตุกจิตกระชากอารมณ์กระตุกจิตกระชากความคิดถึงไม่ทำอะไรมันก็คิดอยู่แล้วเพราะความคิดเป็นธรรมชาตินอนหลับมันยังคิดเลยไอ้เหี้ยก็ฝันนั่นแหละธรรมะนี่แม่งโคตรง่ายเลย กราบหนึ่ง กราบสองกราบสามเดี๋ยวผมขอกราบพระก่อนนะครับเพราะพระเสด็จเตรียมตัวผมกราบคนเดียวพอนะครับผมกราบไป กราบหนึ่ง กราบสองกราบสาม ท่านผู้เจริญครับ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรคุณลองฟังคลิปมีหลายๆรอบตั้งแต่เกิดจนตายมีแต่ธรรมชาติ นะธรรมชาติตระหนักรู้ถึงธรรมชาติธรรมชาติอันนั้นเนี่ยคือความรู้สึกนึกคิดแหละครับผม ขอเรียกว่าเป็นธรรมชาติแล้วกัน มีธรรมชาติที่อยู่ในความคิดเนี่ยมันก็ตระหนักรู้ถึงไอ้ที่เห็นได้กลิ่นได้ยินลิ้มรสสัมผัสมันคือธรรมชาติพอมันปะทะกันด้วยสายตาปุ๊บมันก็คิดปรุงแต่งให้ค่าอย่างนู้นอย่างนี้ไปเรื่อยไม่ว่าจะเป็นความหมายของภาษาสมมุติหรือจะรับกลิ่นอะไรได้ยินเสียงอะไร พูดแล้วก็เหนื่อยธรรมะมันเอาไว้สอนคนฉลาดผมแจกแจงเรื่องแบบนี้นะอีก3 ชั่วโมงก็ไม่จบเหนื่อยเปล่าเพราะมันยาวๆไปปุ๊บมันก็วนๆแต่เรื่องเก่าตัวอย่างใหม่เรื่องเก่าตัวอย่างใหม่คนเก่งๆฟังสัก 2-3 ตัวอย่างก็พอแล้ว นะครับโดยเฉพาะเรื่องแมวมันแปลกมากนะผมพูดเรื่องแมวทีครับเรื่องนี้คุณอย่าคิดว่าง่ายนะ เวลาคุณเห็นนะครับผม เรื่องนี้ผมพูดเป็นภาษาอังกฤษบอกบ่อยมาก เราเห็นคำนี้นะฮะ คำนี้เราถูกสอนมาให้เชื่อรู้ไหม สมมติว่าเอากล้องอยู่กับที่ก่อนนะอยู่กับที่ก่อน จู่ๆวุบคุณเห็นปุ๊บเนี่ย มันมีภาพนี้มาทันทีครับคุณเห็นไหม เพราะคุณถูกสอนมาแต่ที่จริงคำคำนี้มันไม่ได้สื่อความหมายอะไร นะแต่เราถูกสอนให้เชื่อก็ต้องเอาเป็นตัวเดินเรื่องทำนองเดียวกัน เวลาคุณเห็นนี่ขึ้นมา มันจบตรงนี้เลยมันจะไม่มีไอ้คำนี้มาบอกคุณ มันแปลกไหมหรือได้ยินคำว่าเมียวเมียวเมียวมันก็มีภาพนี้เกิดขึ้น ไอ้เสียงเมียวเมียวมันนำไปสู่ภาพนี้ต้องแก่ต้องแก่มันก็ไปสู่ภาพนั้นแปะมันก็ไปสู่ภาพอย่างนั้น เอาละครับท่านผู้เจริญครับธรรมะเนี่ยมันเอาไว้สอนคนฉลาดเท่านั้นเองนะครับผม ทุกเรื่องที่มาพูดผมยืมภาษามาพูดปรุงแต่งมาพูด จงโปรดเข้าใจและเชื่อกันไปชั่วคราว ในวิดีโอนี้ จงทำความเข้าใจได้เมื่อเข้าใจแล้วจะต้องไม่ยอมรับไม่ปฏิเสธไม่สรุปไม่สอนต่อเพราะผมไม่ได้สอนอะไรคุณผมแค่ยืมภาษาพูดเรื่องนี้อาจจะเข้าใจยากสำหรับหลายๆคน ก็ขอบพระคุณมากนะครับผม ลีลา ก่อนจบ เดี๋ยวก่อนนี้ ควยแบนเนี่ยเอาควยแบนแล้วกดลงไปหน่อย กดควยกดแม่มันไม่ยอมผมมันจะตั้งขึ้นมาควยมันจะเข่งเลยกดปุ๊บกดลงไปก่อนเอามือปิด ก็ปิดได้หน่อยปิด ก็ขอบพระคุณมากนะครับที่กรุณาติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ ขอทุกคนโชคดีมีความสุขอยู่อย่างไม่เจ็บไม่จนมีปัญญาเข้านิพพานในชาตินี้เถิดนิพพานังปรังสุขัง กราบหนึ่งกราบสองกราบสามด้วยความรักและเมตตานะครับ